สวัสดีค่ะ ฮัลโหล มาแล้วค่ะ น้ำตาลจาก NP2SIS ค่ะ วันนี้มาด้วยอารมณ์แบบว่ารื่นเริงแจ่มใสมาก ฮัลโหล ดูกันหรือยัง Vlog ใหม่ล่าสุดของแพทริคหยินห้าวยู่อุ้ยน่ารักมากเลยนะ ระหว่างแบบว่าเพื่อนๆและเกอเกอที่น่ารัก อุ้ยมา วันนี้เราก็เลยไม่พลาดที่จะมาแปลคอมเมนต์ใน Weibo ให้กันว่าตอนนี้เนี่ยแฟนคลับที่จีน แม่จีนเนี่ยเขาว่ายังไงกันบ้างหลังจากที่ดู vlog ล่าสุดของหยินห้าวอยู่จบมันแบบ เป็นน่ารักมุบมิบมากเลย ก่อนที่เราจะไปแปลคอมเมนต์กันนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้เราได้ด้วยการกด subscribe ช่อง NP2SIS นะคะ ขอบคุณล่วงหน้าไว้เลย ขอบคุณค่ะ มาแปลคอมเมนต์กันจ้าเลยว่าคอมเมนต์เยอะมาก อันนี้ก็คัดมาคัดมาบางส่วน เพราะว่าถ้าจะอ่านจบนี่นะสามวันแปดวันไม่จบคุณพี่ คอมเมนต์ยาวมาก แล้วก็มีมาอีกพรึบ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 อุ้ยมาดูกันว่ามีคนมาชมว่าแพทริกน่ารัก 可爱可爱เนี่ยเยอะมาก แล้วก็ตอนนี้แฟนคลับมาบอกรักนะแพทริกเต็มไปหมดเลยอ๋อ นี่คนนี้น่ารักมาก คนนี้บอกว่าหยินห้ายู่เป่าเป้ย可爱疯เลยอะแบบ น่ารัก น่ารักเป็นบ้าเลยอะแฟนคลับคลั่งรักทั้งนั้นเลย เพราะว่าน้องยิ่งอยู่ยิ่งน่ารักเลยนะว่าไม่ว่าแอปพลิเคชันจะเรียกเก็บเงินทุกๆเดือนยังไงนะ ทุกครั้งที่จ่ายก็คุ้มค่าล่ะ เพราะว่าได้ดูหยินห้าวอยู่นะ ยินดี จ่ายเลยค่ะอืมนี่บอกหยินห้าวอยู่ดีที่สุดในโลกเลยอะดีที่สุดในโลกเลยเอาแล้วก็ตอนนี้ในคอมเมนต์แซวแว่น แว่นแซวแว่นกำลังดังเลยแซวแว่นเลยแว่นที่ไปยืมของโจเคอรี่มาใส่อ่าแว่นเกอเกอแว่นน่ะหยันจิ้งอ่ะแว่นตาของคุณนะ คุณใส่แล้วหล่อมากเลยนะ หล่อมากดูดีมาก ยืมพี่มาใส่บ่อยๆได้ สลับกันใส่ได้พี่น้องน่ารักต้องอุ๊ยเยอะมาก ตอนนี้เนี่ยแฟนคลับลุกฮือแล้วนะ ลุกฮือเรื่องอะไร เรื่องตัดผม ตัดผมทุกคนบอกวิงวอนเถอะกราบ แบบว่า โอ้ขอร้องคุณพี่สไตลิสต์และช่างแต่งหน้า ได้โปรดตัดผมนะ หลีฝ่านะหลีฝ่า ตัดผมให้หยินฮาวอยู่ทีอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนิดเดียว นิดเตียนเตียนก็คือช่วยใช้สเปรย์จำนวนมากเลย มาเซ็ตผมให้มันขึ้นไป โชว์หน้าหล่อๆของเขาเพราะตอนเนี้ยผมมันบังหน้า นี่หยินห้าวอยู่เนี่ยนะ หล่ออยู่แล้วล่ะตั้งชื่อนะ แต่ว่าหล่อได้อีก ตัดผม ตัดผมคุณพี่นะ แฟนคลับลุกฮือให้ตัดผมนะจ๊ะ ลองคิดดูถ้าหยินห้าวอยู่ตัดผมแล้วก็แบบทำสีผมแบบเท่ๆอ่ะแบบ fierce fierce เฟี้ยวๆอย่างเงี้ย ตายกด้อมนะจ๊ะบอกเลยว่าแบบต่อคอมเมนต์คนนี้บอกว่าใส่เสื้อผ้าของโจก็โจเคยอยู่นะใส่เสื้อผ้าของโจแล้วแบบ เหมาะมากเลยอะสไตล์เหมาะมากเลยต่อจากนี้นะเราต้องหาเสื้อผ้าสไตล์นี้สไตล์โจเคยอยู่ ให้แพทริกใส่เขาต้องใส่แบบหล่อๆช่วยๆหน่อยอะแล้วก็ตัดผมของเขาอ่านี่ก็มาประท้วงตัดผมอีกหนึ่งเคอร์แพทน่ารักนี่คู่พี่น้องคู่นี้น่ารักมากบอกโอ้ 我的天呐แบบโอ้ my god 怎么这么可爱อ่ะทำไมน่ารักขนาดนี้คอมเมนต์นี้น่ารักมากมาบอกว่า我喜欢看尹浩宇和你的朋友นะฉันชอบดูหยินห้าวอยู่แล้วก็เพื่อนๆของคุณน่ะ一起玩耍啦แบบว่าเล่นกันนะฉันชอบดูหยินห้าวอยู่แล้วก็เพื่อนๆของคุณน่ะเล่นกันเล่นกับเพื่อนเวลาเล่นกันแบบดูน่ารักน่ารักมาก แล้วก็ตอนนี้มีคนมาเรียกจังซิงเทอร์ว่าพ่อครัว พ่อครัวคนนี้น่ารักที่สุดเลยแล้วก็ดูสิว่าดูแลแพทริกตรงจุดมากหลายพ่อครัวทำอะไรแพทริกกินหมดอ่ารู้ใจน้องตอนนี้เป็นพ่อครัวที่น่ารักที่สุดไปละอ่าจังซิงเทอร์นี่คนนี้บอกว่าอืมคนทั่วโลกเลยนะคือตอนนี้เนี่ยเขาโปรโมทให้เป็น Boy Brand International ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนทั่วโลกไม่ควรพลาดที่จะรู้จักแพทริกหยินห้าวหยู่อ่าเด็กคนนี้มีคุณสมบัติไอดอลที่แบบ เหินป้างอ่ะจุยห่าวอ่ะดีสุดๆยอดเยี่ยมมากๆนะอุ๊ยเด็กคนนี้นะดูสิพ่อครัวนะชอบใหญ่เลยอ่ะพ่อครัวต้องดีใจมากแน่พ่อครัวคือจางซิงเทอร์นะบอกว่า พ่อครัวต้องชอบแหละทำอะไรมากินหมดต้องดีใจมากแน่เพราะว่ากินอร่อยมากแพทริกเป็นคนที่กินอะไรก็ดูอร่อยนะคุณพี่กินอะไรก็ดูแบบ ของนั้นมันต้องอร่อยอ่ะอันนะพรีเซนเตอร์ของกินต้องเข้าจุดเนี้ยเวลากินอะไรดูอร่อยไปหมดเลยอ่ะคนนี้บอกว่าหยินห้าวอยู่ที่เราชอบนะ มีดวงตาที่แบบสวยงามมากเหมือนมีดวงดาวนะอยู่ในอยู่ในดวงตาของคุณน่ะในเหยียนจริงอ่ะอยู่ในดวงตาของคุณมันมันระยิบระยับนะมันแวววาวนะอืมดีที่สุดเลยอ่ะนี่หยินห้าวอยู่คุณเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยนะดูสิมีเพื่อนๆที่ดีมากมายอยู่ในค่ายนะใครๆก็รักเด็กคนนี้น่ารักคุณพี่ขนาดเรายังรักเลยอะว่างั้นเออก็แบบไม่ได้เป็นแบบไม่ได้อยู่ในค่ายดูผ่านหน้าจอมือถือคุณพี่ดูผ่านหน้าจอมือถือเล็กๆยังรักขนาดนี้เลยอะเพื่อนๆพี่ๆเกอๆในค่ายเงี้ยจะรักน้องคนนี้ขนาดไหนนะว่างั้นนี่คนนี้แซวแซวแว่นนะว่ายินให้อยู่นะสวมแว่นตาดูดีจริงๆวันหลังไปเอามาใส่อีกนะคุณพี่ แอบชิปนะเราอะแอบชิปนะอ่ะนี่นี่บอกว่าเออ 今天的 Vlog นะ Vlog ของวันนี้เนี่ยเป็นของเจ้าชายมหาสมุทรนะอ่าเจ้าชายมหาสมุทรเจ้าชายคำว่าเจ้าชายมีตั้งแต่รายการยังไม่ on air จนถึงวันนี้ พิสูจน์แล้วนี่เป็นเจ้าชายมหาสมุทรนะเพราะอะไรไข่โคมีทะเล อืมหยินฮายูนี่เหินป้างอ่ะคุณเก่งมากเลยนะ แล้วก็คุณต้องน่ารักมากจริงๆแหละ เพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆหลายคนน่ะน่ารักกับเขามากชอบเขามากเลย แล้วก็ฝากเพื่อนๆฝากเกอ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 เจอเคยอยู่นะโปรดดูแลเขาด้วยนะ ช่วยดูแลน้องด้วยอ่ะน้องกินเยอะหิวเก่งนะแล้วมีจางซิงเทอร์ชอบทำกับข้าวให้น้องกิน แล้วก็มีพี่ที่น่ารักแบบโจเคยอยู่นะ ฝากดูแลน้องด้วยนะนี่หยินห้าอยู่真的好会拍 Vlog อะแบบว่าคุณถ่ายได้ดีมากเลยนะ Vlog วันนี้ พายตรงนี้น้ำตาลคิดว่าน่าจะเป็นพายลี่เต๋อเป็นโพลารอยอ่าโพลารอยภาพที่คุณถ่ายมาเนี่ยถ่ายได้ดีมากเลย แล้วก็ Vlog ก็ถ่ายได้ดีมากเลยนะ เนื้อหาน่ารัก เนื้อหาน่ารัก เนื้อหา很有意思แบบน่าสนใจมาก แล้วมันก็สนุกมาก ดูอบอุ่นนะอ๋อคนนี้บอกว่าคุณเหมาะสมมากๆ ที่พวกเราจะตะโกนเรียกชื่อคุณว่ายินฮายูเจียโยแพทริกเจียโยต่างๆ คุณเหมาะสมมากที่พวกเราจะตะโกนเรียกคุณ และเราจะตะโกนเรียกคุณตลอดไปนี่ เพราะว่าหยินฮายูบอกว่า ชอบเนาะชอบเวลาที่แบบมีคนจำชื่อได้ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจเลยอ่ะเป็นกำลังของวันนี้เลย และติดตามเราไว้เลย Subscribe เราไว้เลย เดี๋ยวเราจะมีคลิปพิเศษสุด Exclusive ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน เปิดที่นี่ที่แรกเป็นคลิปแพทริกแล้วก็น้องนายตอนที่ฝึกซ้อมอยู่ที่ประเทศไทยที่ค่ายอินไซต์โอ้ Exclusive สุดๆ รอดูกันได้อ่ะแป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่นานไม่นานนะเติงอิเซียเติงอิเซียนะไม่นานรอแป๊บเดียวแปลคอมเมนต์น้องนายกันอ่าว่าโชว์ล่าสุดที่น้องนายเป็น เอ็ม วี พี แล้วก็ Super เอ็ม วี พี นะตอนนี้นี่คือแฟนคลับนะอืมนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วก็แบบลุกฮือดีใจกันหมดแล้ว วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ bye.